ขอสูตรน้ำซอสแหน่จ้า น้ำซอสเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย สิริเฮ็ดคลิปไว้แล้วจ้า คันผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดน้ำซอสสูตรสิรินะคะ พี่น้องขา เลื่อนคลิปไปก่อนหน้านั้นได้เลยค่ะ สิริก็สิบอกไว้ทุกอย่าง ทั้งส่วนผสม ทั้งปริมาณ ทั้งวิธีการเฮ็ดนะคะ ทุกคนขา บอกได้เลยว่าสูตรนี้ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บค่ะ ซอสสูตรนี้ก็สิเป็นสูตรที่ลงโตสำหรับสิรินะคะ ทุกคนขา แล้วก็สิเป็นน้ำซอสที่สิริเฮ็ดขายนำค่ะ ผู้ใดกินเพิ่นก็ว่าแซ่บ สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เปิดคลิปมามื้อนี้อันดับแรกก็สิมาหุงข้าวหม้อใหญ่กันเลย สำหรับวันนี้เราก็จะมารับออเดอร์ทั้งหมด 26 กล่อง 26 ใจกันเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบบางอย่างเราก็ได้เตรียมไว้ทั้งหมดแล้ว นี่ก็จะเหลือแค่ปั่นบักพงบักพริก ล้างกะพงกะเพรานะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของเช้านี้ก็จะเหลือล้างปลามงปลาหมึก ทำการหงการหั่นหั่นละค่ะ แกะกุ้งแกะกุ้งกันเนาะ และนี่ก็อย่างที่บอกวันนี้เราก็จะมีออเดอร์ตำบักหุ่งด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าออเดอร์ตำบักหุ่งของเราวันนี้ล้มไม่เป็นท่าเลยค่ะ เนื่องจากว่าสิริทำไม่ทันเนาะ ก็เลยได้ยกเลิกไปตั้งสี่ครกกันเลยจ้ะ บักหุ่งขูดไว้เต็มถาดค่ะ พี่น้อง บ่ได้ตำซ้ำ ตั้งแต่ที่เราได้ลงคลิปตามสั่งตามใจมานะคะ ทุกคน เสียงตอบรับก็ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีหลายๆคนนะคะ ทักถามเข้ามาเรื่องวิธีการทำตามสั่ง การเริ่มต้นยังไง อะไรยังไงนะคะ ทุกคน สิริก็ยินดีตอบมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้โฟกัสหลังสิริก่อนค่ะ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแต่เช้าแต่เสียว และนี่ก็จะเป็นหน้าตาอาหารตามสั่งของเราวันนี้กันจ้ะ ก็ไม่ใช่หน้าตาหรอกค่ะ ก็จะเป็นวัตถุดิบของเราวันนี้กันเนาะ ก็จะมีกงมีกุ้งนะคะ และนี่เราก็ไปอาบน้ำออกมาแล้วเด้อ ในส่วนของสิริก็จะทำการแต่งตัวให้มิดชิดอีกเช่นเดิมจ้า สิ่งที่กังวลที่สุดเวลาทำอาหารก็คือเส้นผมนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าผมสิรินี้ร่วงหนักมาก เราก็ต้องหาวิธีป้องกันกันเนาะ และวันนี้เราก็จะมาเปิดออเดอร์แรกด้วยไข่เจียวกันก่อนเลยค่ะ ไข่เจียวอันนี้ลูกค้าก็สั่งมาเป็นแบบเอาไว้โปะบนกะเพรานะคะ ทุกคนค่ะ สิรินี่ก็ไปได้กระทะมินิมอลมินิใจมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย กระทะใบนี้ใช้ดีมาก แต่น้องแอบเล็กนิดนึง แต่ว่าใช้ดีค่ะ เพราะว่าเวลาเจียวไข่ทอดไข่ออกมาแล้วเนี่ย ขนาดของน้องเนี่ยพอดีกับกล่องที่ใส่เลยค่ะ สำหรับเมนูแรกของเราวันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นผัดพริกเผาอีกเช่นเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ผัดใส่ใบโหระพานี่หอมมาก สำหรับออเดอร์นี้ก็จะเป็นของใครไปไม่ได้ก็คือของคุณสาของเราเองจ้า ก่อนที่จะทำงานก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้คุณสาของเราเลิกตี 5 มาก็ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ คุณสามีของเราก็จะมาช่วยในออเดอร์ของเราวันนี้กันนะคะ ซึ่ง 26 กล่องกันเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย แบบมันว้าวมาก ก็ไม่คิดว่าเสียงตอบรับจะดีขนาดนี้นะคะ ทุกคนค่ะ และที่อึ้งและจึ้งมากและดีใจมากก็คือลูกค้าเก่ากลับมาสั่งซ้ำแทบทุกคนกันเลยจ้า สิริเองก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยค่ะ ที่ลูกค้าชอบในฝีมือของเรานะคะ ในระหว่างนี้สิริก็อาจจะไม่ได้บรรยายเกี่ยวกับการทำเนาะ เพราะว่าบรรยายไปทุกรอบแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาต่อเรื่องที่หลายๆคนทักถามหรือเม้นเข้ามานะคะ ว่าเริ่มต้นในการขายของยังไง ทำตามสั่งแล้วต้องทำอย่างไรกันบ้าง ใช้กล่องเบอร์ไหนอะไรยังไงมาค่ะ วันนี้สิริจะมาตอบเนาะ ในส่วนของกล่องสิริจะใช้เป็นกล่องพลาสติกนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นเกรดที่ใช้กับอาหารเนาะ ก็จะเป็น เบอร์ 800 ml นะคะทุกคนค่ะ ก่อนหน้านั้นที่สิริเคยขาย สิริก็ใช้กล่องใสธรรมดานี่แหละค่ะ มันดูแล้วแบบไม่มีอะไร สิริก็เลยลองหาแพ็กเกจใหม่ๆ ก่อนหน้านั้นสิริก็ได้ใช้กล่องคราฟนะคะทุกคน เว้าไปเว้ามาก็บ่ถ่องละบัดนี้ กล่องคราฟที่เป็นถ้วยกระดาษนะคะทุกคน ซึ่งราคาน้องก็ค่อนข้างสูงมาก ใบหนึ่งนี่ก็ตกไปหลายบาทกันเลยนะคะ สิริก็เลยเปลี่ยนมาใช้กล่องนี้ก็ลดต้นทุนเราลงได้นิดนึง ก็อันไหนที่ดีที่สวย สิริก็อยากจะพัฒนาให้มันสวยมันจึ้งมันอึ้งนะคะทุกคน เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีความประทับใจเนาะ และนี่วันนี้เราก็จะมีไก่ย่างเทอริยากิด้วยนะคะทุกคน สำหรับซอสก็มีคนถามเข้ามานะคะ ว่าซอสเทอริยากินี้ทำยังไง สิริใช้ซอสแบบสำเร็จรูปนะคะพี่น้องค่ะ ก็ซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยเด้อ แล้วสิริก็ต้องขอขอบคุณ FC F ใจนะคะ ที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนสิริมาตลอด แล้วสิริเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเริ่มอยากทำนั่นทำนี่ โดยเฉพาะอาหารตามสั่งที่หลายๆ คนทักเข้ามาถามเยอะมากเลยเนาะ สิริก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเริ่มต้นจากอะไรที่เราชอบนะคะทุกคน อย่างนั้นก็จะออกมาดีโดยที่เรามีความภูมิใจค่ะ และถ้าวันไหนที่เราทำดีแล้วเราจะไม่มีคำว่าเสียใจค่ะทุกคน สิริเองก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ ทุกคนที่กำลังเริ่มต้นหรืออยากทำในสิ่งที่เราชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้สิริก็ต้องขอตัวไปส่งออเดอร์กันก่อนจ้า เดี๋ยวรอบหน้าสิริก็จะมาต่อเรื่องเริ่มต้นการทำอาหารให้ฟังอีกนะคะ